SME ตีแตกนะฮะในเรื่องราวของธุรกิจนะฮะที่รายการอยากจะสนับสนุนนะฮะในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวของแปลกที่เจ้าตัวบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งแรกในประเทศสิ่งแรกในโลกก็คือไอศกรีมดอกไม้ไทยศรีมาลาคุยกันมาแล้วเรียบร้อยตอนนี้ต้องการ1 ล้านต่อเดือนปีนึง 12 ล้าน
1 ล้านต่อเดือน ครับ
แล้วก็จะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่5 พฤษภาคมก็คือว่าให้เป็นไอศกรีมดอกไม้ไทยศรีมาลาอย่างชัดๆเลย
ครับ
เอาละกลยุทธ์นะครับคราวนี้เชิญ
ครับอันแรกเลยที่เราจะทำคือ ใหม่ทุกเดือนนั่นคือเรา launch
อะไรใหม่ฮะ
new arrival product ใหม่ๆที่จะ launch ทุกเดือน
ดอกไม้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหออกรสชาติใหม่ทุกเดือนจะทำได้จริงๆเหรอครับพี่
แต่อย่างเช่นเดือนมิถุนาที่จะถึงอย่างเงี้ยครับ
พฤษภาเปิดปั๊บเดือนหน้าปั๊บ
พฤษภาเปิดปั๊บเรา launch 5ตัวนี้ก่อนใช่ไหมครับพอมิถุนาปั้งใส่เพิ่มเลยนะครับช็อกโกแลตกระดังงา
ดอกกระดังงา
ไปกันใหญ่แล้วครับคราวนี้มีไอศครีมดอกกระดังงาด้วย
ซึ่งกระดังงาไทยเนี่ยมันมีตัวหนึ่งคุณสมบัติเด่นเกี่ยวกับ therapy ด้วย
ไม่กินแล้วยั่วยวนอะไรไม่เกี่ยวนะเสน่ห์อะไรเกี่ยวไหม
นะครับ ใช่
ฮะใช่เหรอ
เกี่ยวครับเพราะว่ากระดังงาเนี่ยให้ผลในด้านกลิ่นค่อนข้างมากแล้วมันจะสร้างเขาเรียกสารตัวหนึ่งที่เรียกคลายเครียด
แต่ตอนนี้ผมได้กินแล้วผมจะเริ่มเครียด
อย่างเงี้ย
แล้วทุกครั้งที่
ที่ตอนนี้ก็อยากจะทานไอติมช็อกโกแลต
เดี๋ยวทุกครั้งออกมามีให้ชิมหมดเลยนะ
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้เปิดในร้านนี่ก็ยังมาให้ชิม
ครับใช่
มีให้ชิมอีกไหม
มีครับ
โอ้
นี่คือเรื่องจริงครับคุณผู้ชมเพราะนี่คือไอศครีมช็อกโกแลตกระดังงาครับโอ้โหใครจะไปเชื่อครับว่าวันหนึ่งมนุษย์เราจะได้ลองลิ้มชิมรสกระดังงาต้นนี้ครับผมละสงสัยจริงๆครับว่าพี่แกจะออกไอศครีมรสชาติใหม่ทุกเดือนได้จริงๆเหรอครับเพราะอย่างไอศครีมช็อกโกแลตกระดังงาเนี่ยผมก็ว่ามันประหลาดแล้วนะครับว่าแต่ว่ามันช่วยคลายเครียดได้จริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ดังนั้นสินค้าที่ออกมาใหม่เรื่อยๆเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จะสร้างให้กลุ่มลูกค้าเหล่านี้กลับเข้ามาที่ร้าน
แล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวใหม่แล้วคราวนี้เราเอาโซนนี้ไปชิมได้กรรมการเป็นไงฮะเอาทำหน้างั้นแล้วครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็มีกลิ่นกระดังงาออกมานะฮะ
มีใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็แปลกๆดีไม่เคยได้ทานแบบนี้
หายเครียดไหมฮะ
ขาด
รู้สึกดี
ไฟอ่ะ กระดังงาต้องลนไฟ นี่จับกลุ่มแม่ไม้ป่ะฮะ
แปลกใหม่
เปิด10 ปีนี่คุณไม่ปาเข้าไปเมนูเป็นพันหรือ
คงหมดพันดอกไม้แล้วล่ะครับอาจารย์เพราะจริงๆดอกไม้ไทยที่จะทานได้จริงๆเนี่ยมีสัก20กว่าชนิดเท่านั้นเอง
อ๋อว่า
แสดงว่าพวกรสชาติแบบนี้มันเป็นพวกกิมมิกอ่ะอันนี้นี่ถ้าไม่มีใครบอกว่าเป็นกระดังงาเนี่ยนะผมคิดว่าเป็นช็อกโกแลต
เป็นกิมมิคครับ
บางพื้นช็อกโกแลตอยู่แล้ว
ใช่เป็นลูกเล่นทางการตลาด
มันเป็นลูกเล่นถ้าเป้าต้องบอกว่าเป็นลูกเล่นเป็น
เท่านั้นเอง
fact เพราะว่าเราจะทำแล้วถ้าเราทำธุรกิจแบบนี้แล้ว fake มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
พูดกันตรงๆเลย
ใช่ไหม เป็นลูกเล่น
แต่มันก็มีลูกเล่นแต่ก็เป็นลูกเล่นที่แบบมันก็มีเหตุมีผล
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะ
เพราะฉะนั้นบอกใหม่ทุกเดือนเนี่ยเพื่อจะดึงคนเก่าที่มาให้เข้ามาอีก
สองทางเลยครับอาจารย์
นะฮะ
ดึงเก่าให้มาลอง
แล้วก็ไอ้พวกใหม่ให้ดึงเข้ามา
แล้วใหม่ด้วยเพราะว่าจริงๆเราจะออกจำปีจำปากระดังงากาละเวกรสสุคนหอมหมื่นลี้ลีลาวดีอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
หัน
จำเป็นไหมครับที่คุณจะต้องยึดหลัก ที่เรียกกันว่าความหลากหลายบางครั้งจนเกินไปเพราะบางธุรกิจเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันมีกฎที่เรียกว่า 80-20 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็น
ใช่
95-5 ด้วยซ้ำ
5 ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าบางตัวเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 5% เท่านั้นเอง
ที่ทำเงิน
ที่ทำเงินแล้วก็ประมาณ 3% ที่ทำกำไรเยอะเนี่ย
ถูก ครับ
การที่คุณไปโอ้โหมากขนาดนั้นการสต็อกการทำ
คือ
PR การทำโฆษณาจะยุ่งไหมฮะ
เนื่องจาก อย่างนี้ครับอาจารย์ หนึ่ง เราเล็กเราเป็น homemade ดังนั้นเนี่ยเราผลิตไม่ยากอะไรมากนักนะครับเพราะสารทุกอย่างสกัดมาเรียบร้อยแล้วข้อที่2เนี่ยเราเลือกถึงโฟกัสกลุ่มด้วยเหมือนกันว่าไอ้ Product Highlight จริงๆที่จะเป็น cash cow เป็นงัวนมของเราเราก็จะมีฐานข้อมูลเป็นหลักอยู่แล้ว
ก็ยังอยู่ ก็ยังคงอยู่
นะครับ คือเป้าของเราจริงๆเนี่ยเราอยากมีไอศครีมในร้านจริงๆประมาณ24รสเพื่อเป็นเป้าแต่เราเชื่อว่าในนั้นมีไม่เกิน
ปล่อยเข้ามา
4-5 ตัวหรอกที่จะเป็นตัวที่ทำเงินแต่ก็มีไว้เพื่อจะเป็นสีสัน
แล้วพูดถึงอ่ะไอตัว ตลาดของคุณอ่ะมันเป็นตลาดที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว ซึ่งคนมันก็หมุนเวียน ตลอดอย่างคุณมี5รสเนี่ยถ้าถามว่าอย่างเราเนี่ยไปถึงนั่นก็คงจะกินได้ อย่างมากที่สุดก็คงแค่2 รส
2 ถูก
หรือรสเดียวแล้วเลิก ต้องคนคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะกินครบ5รสเนี่ยในปีนึงนี่ต้องไปอัมพวาอาจจะถึง5ครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงคนส่วนใหญ่จะไม่ถึงแล้วมันจำเป็นหรอที่เราจะต้องมีรสใหม่ๆทุกๆเดือน ในเมื่อกลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเดิมเป็นกลุ่มใหม่ๆมาเรื่อยๆอะค่ะ
ครับคือจริงๆเนี่ยที่พูดเนี่ยถูกนะครับถูกต้องแต่คราวนี้ที่เรามองเนี่ยเรามองว่าจริงๆถ้ามี5รสเรามองอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าจริงๆบางคนเนี่ยโอ๊ยร้านนี้มีแค่นี้เอง
อืมอืม
นะครับมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นข้อด้อยไป
อืม
นะครับแต่เราเลือกมองว่าจริงๆเราควรจะมีในระดับไหนไม่ใช่จะมีจนมากมายเป็นร้อยแต่ก็ไม่ใช่จะมีน้อยจนพอเข้าไปร้านแล้วมีโชว์อยู่5อย่าง
มีแค่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างมหาชัยเนี่ยลูกเล่นของมหาชัยเนี่ยรสไอศกรีมอร่อยแต่ลูกเล่นคือท็อปปิ้งที่มีให้เลือกดังนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมี strength ที่แตกต่างกันไป
ไมโครเยอะ
นะครับมหาชัยเนี่ยมีท็อปปิ้งที่ทำให้ mix ได้
ค่ะ
หลายๆแบบส่วนของเราเนี่ยเราไม่สามารถทำอย่างมหาชัยได้เพราะว่าไอศกรีมดอกไม้บางทีไป mix กับอะไรแล้วมันเขาเรียกรบกวนไปด้วยในตัวนะครับเราเองเนี่ยจุดเด่นบางทีกลายเป็นจุดด้อยไปเลย
นี่คือจุด
กลุ่มเป้าหมายของศรีมาลาผลิตภัณฑ์ไอศกรีมของตัวเองเนี่ยคือใคร
เป้าอยู่ที่นักท่องเที่ยวเลย
เป้านักท่องเที่ยว 100% เลย
ไม่ใช่คนในอัมพวาเลย
นั่นแปลว่าก็จะได้เฉพาะช่วงสุดสัปดาห์
อัมพวามี เขาเรียกไลฟ์สไตล์ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ ครับ
ครับธุรกิจจริงๆเนี่ยมัน run อยู่เดือนหนึ่งประมาณ 12-16 วันอยู่ที่วันหยุดนะครับแต่ทุกๆ ครั้งที่มีวันหยุดเนี่ย walk-in ของคนที่เข้ามาที่อัมพวาเนี่ยขั้นต่ำประมาณวันละ 10,000 แต่ช่วง high season ถึง 2-3 หมื่นอย่างวันสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยฮะถึง 40,000 คนก็เคยมาแล้วครับ
ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขา สนที่จะกินผลไม้มากกว่าดอกไม้
คืออย่างนี้ครับอาจารย์
ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ใหม่ของคุณเนี่ย มันไม่ได้มีศักยภาพมากเท่ากับไอ้ของเก่าซึ่งเรากลัวการก๊อปปี้ ซึ่งผมเห็นว่าไม่จำเป็นต้องกลัวเลยเพราะคุณบอกว่าคนอื่นเลียนแบบได้ใช่ไหมแต่คุณโฟกัสอยู่ที่จุดอัมพวา คนอื่นก็ไม่ได้มาขายอัมพวา แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณขายคุณเหมือนจะเป็นอวตารของอัมพวาเลยแหละ
ครับ
จะไปกลัวคนอื่นทำไมในเมื่อสิ่งนั้นผู้บริโภคเขารักเขาชอบอย่างผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมชอบผลไม้มากกว่านะ
ครับ
มากกว่าแล้วคนคุ้นชินมากกว่าการกินอะไรที่แปลกเลิกแปลกเลิกแปลกเลิก
ผลิตภัณฑ์บางตัวอย่างดอกไม้เนี่ยฮะมันไม่ใช่อร่อยแล้วแปลกอร่อยอย่างเดียวไงฮะมันตอบเรื่องคุณประโยชน์ด้วยขึ้นมาอีก
ผมเรียนนะฮะเรื่องพวกนี้เป็นกิมมิกไงถ้าคุณต้องการสมุนไพรคุณไปเล่นสมุนไพรโดยตรงดีกว่าถ้าคุณต้องการอะไรที่มัน
ครับ
healthy คุณไปนั่นโดยตรงดีกว่าคุณจะมาหวังอะไรนะฮะจากไอศกรีมซึ่งโดยตัวมันเนี่ยนะ ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพอยู่แล้วเช่น
ใช่ใช่
ที่ทางมหาชัยบอกว่ากินไป5ผมเราบอกไม่เอาละปีนี้ฉันมาฉันกิน5ถ้วยเลยเบาหวานขึ้นหามกลับบ้านก็มีนะฮะ
โอ้โห เป็นงั้นไปครับอาจารย์ แต่ตอนนี้เราพักสักครู่ แล้วเดี๋ยวมาดูไอศครีมศรีมาลากันต่อ ว่าจะตีโจทย์แตกได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เกร็ดเด็ด SME Social Media Marketing คือการใช้สื่อเครือข่าย หรือชุมชนออนไลน์ต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดผลทางการสื่อสารการตลาดเป็นสำคัญ ซึ่งหากผู้ประกอบการนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว จะทำให้สินค้าหรือบริการนั้น สามารถเข้าถึงกลุ่มชุมชนออนไลน์ ซึ่งคนในชุมชนออนไลน์ยังช่วยกันเผยแพร่ข้อมูล ราวกับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส เนื่องจากการใช้สื่อเครือข่ายทางสังคมที่เชื่อมโยงกันนั่นเอง เมื่อสื่ออินเทอร์เน็ตแพร่ระบาดราวเชื้อไวรัสจนกึกก้อง สื่อดั้งเดิม เช่นทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ จะแห่กันนำเรื่องราวของสินค้านั้นนำเสนอต่อ และพูดกันปากต่อปากไปในที่สุด